การเรียนรู้โดยวิธีการปฏิบัตินะครับที่เรา
การนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับ ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะโดยมีวช.นะครับเป็นผู้สนับสนุนก็จุดประสงค์ก็เพื่อจะให้
ต่อไปเป็น
น้องๆนักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถนะครับในหลักการเกี่ยวกับทางวิศวกรรมเครื่องกลนะครับใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยมาแข่งรถลูกโป่ง
การแข่งวันนี้ก็สนุกดี อากาศก็ร้อน <laughs> นิดหนึ่ง ผ่านเข้ารอบ อะไร16 ทีม 8 ทีมด้วย
ปีนี้ส่งเข้า 8 ทีมครับ ความหวังก็คือคงที่1นะ เพราะว่าคราวก่อนนี้เราก็เป็นที่ 1 แล้วก็เราเป็นแชมป์ของเขาอยู่แล้วครับ
พร้อมหรือยังคะพร้อม แข่งกันไปนิดเดียวนะคะตอนนี้
สองทีมขอเสียงตบมือให้กับ
นารีขี่ม้า
ได้ที่ 4 ค่ะ เกินค่ะ ก็ตอนเช้ามาก็คนเยอะไงไม่คิดว่าจะเข้า 16 ด้วยซ้ำอะค่ะ ตอนแรกเข้า 16 ก็ดีใจแล้ว แล้วมาเข้า 8 เนี่ยก็โอ้ <laughs> เข้า 4 ก็โอ้ <laughs> ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแต่ก็มีเสียใจอยู่นิดนึงก็เพราะพลาดผมไปเพิ่มขนาดลูกโป่งมันก็เลยทำให้รถหน้ายกขึ้นมาตอนแรกผมคิดว่าผมจะเพิ่มขนาดลูกโป่งเพราะว่าจะทำให้มันออกตัวแรงขึ้นแต่มันก็เป็นข้อเสียทำให้รถหน้ายกครับ
ครับสำหรับตัวผมก็ความจริงไม่คิดว่าจะได้นะครับ เพราะว่าดูจากของน้องวลีเนาะใช่ของน้องวลีครับเพราะว่าโอ้โหดูของน้องเขาเก่งเก่งมากเก่งมากเลย
ลายสถิติตัวเองเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วมันก็คือเก่งอะเนาะคือไม่แน่อะดวงล้วนๆนะครับดวงล้วนๆ
ครับ